ถ้าทำอะไรดีแล้ว คนมองว่าสร้างภาพก็ช่างเขา อย่างน้อยเราก็ได้ทำดี ไม่เหมือนเขาที่แค่คิดดียังทำไม่ได้เลย พระอาจารย์ววชิระเมธี
สำหรับช่วงนี้นะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะ ท่านวิทยากรคนเก่งพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาสวัสดีค่ะ คุณหมอ
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณนี้ครับสวัส
สวัสดีค่
ะ
ดีครับนะ
ะ
โอ้รู้จักกันดีอยู่แล้ว
คุณคนสวย ครับ
อ่า
อืม
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของธรรมะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยคุณหมอคะ
ครับ
ธรรมะเนี่ยมีประโยชน์ยังไงทำไมเราต้องเรียนรู้ธรรมะด้วยคะ
ธรรมะเนี่ยถ้าเบื่อบอกมีประโยชน์ขนาดไหนยังไงบางทีมองอาจจะมองไม่เห็นภาพนะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้ไหมว่าธรรมะมีราคาเท่าไหร่สำหรับหมอพงศักดิ์ เอาเงินแบงค์พันมากองให้สูงเท่ากับตึกเนี้ย
อ่า
ค่ะ
แลกกับสิ่งที่ผมเรียนรู้ธรรมะมาไม่เอาครับ
โอ
นั่น
้
พูดแค่นี้ยังน้อยเกินไปนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเอาแบงค์พันมากองให้เต็มประเทศไทย
อืม
แลกกับสิ่งที่ผมเรียนรู้ธรรมะมา
ค่ะ
ไม่เอาครับ
โอ้โ
โอ
พูดต่อหน้า
้
ห
ไฟพูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห
เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าผมจะมีเงินแบงค์พันมากองให้เต็มประเทศเนี่ยชีวิตผมก็ยังเป็นทุกข์อยู่เลยครับ
โอ
อ๋อ
้
คนเราไม่ว่าจะมีเงินเท่าไหร่ รวยขนาดไหนใหญ่ขนาดไหนถ้าไม่เข้าใจธรรมะเป็นทุกข์ทุกคน
จริง
อืม
มนุษย์คิดว่ารวยแล้วไม่ทุกข์
ค่ะ
อืม
ทุกรวยก็ทุกข์อย่างคนรวยครับ
ค่ะ
ใหญ่ก็ทุกข์ใหญ่ก็ทุกข์อย่างคนใหญ่ๆ
ค่ะ
นะแต่ธรรมะนี่แหละทำให้คนพ้นทุกข์ได้
อ่า
อื ม
ไม่อย่างนั้นพระเจ้าไม่ออกมาบวชหรอกไม่งั้นพระเจ้าเป็นกษัตริย์ดีกว่า
ใช่
ค่ะ
โอ้ยมีปราสาทตั้งกี่ฤดูนะคะโอ้โหทาสบริวารนับหมื่นอย่างเงี้ยโอ้ท่านยังบวชเลยอ่ะ
นะฮะ ใช่ นะ
อืม
ผมนะเรียนจบแพทย์มาเรียนต่อสาขาเฉพาะทางทางหูคอจมูก
นั่นน่ะ
ไปดูงานด้านศัลยกรรมตกแต่งเสริมสวยเสริมความงาม
ค่ะ
ค่ะ
จากประเทศญี่ปุ่นอเมริกา
ค่ะ
กลับมาเมืองไทยผ่าตัดวันละแสน
ค่ะ
อืม
วันนี้คืนนี้เลิกผ่าตัดวันละแสนมาบรรยายธรรมะชั่วโมงสามร้อย
เดี๋ยวนะคะหมอคะแสนแสนนี่แสนบาทหรือแสนคนแ
เนอะ
แสนบาท
สนบาทแสนบาทเลยสามร้อย
วันละแสน นะวันละแสนบาทเลิกทำงานวันละแสนบาทมาบรรยายธรรมะชั่วโมงสามร้อย
เออเนาะ ค่ะ
คนก็บอกเอ๊ะทำไมเพี้ยนหรือเปล่า
อืม
นะใช่ไหม
ค่ะ
วันละแสนดีๆอยู่แล้วทำไมมาบรรยายธรรมะชั่วโมงสามร้อย
ค่ะ
ค่ะ
สามร้อยคือคนเขาตั้งราคาแค่สามร้อยแต่สำหรับผมเองแล้วธรรมะกับเงินคนละเรื่อง
แต่
อ่
นี
ค่ะ
ธรร
า
่
มะเหมือนฟ้าเงินเหมือนเหว
โอ้
คนมีเงินธรรมะเหมือนคนตกเหวตายทั้งเป็นถ้าไม่มี
อ๋
ค่ะ
ธรรมะ
อ
เพราะฉะนั้นคนรวยจะมีความสุขต่อเมื่อคนรวยนั้นมีธรรมะ
อืม
นี
จึงจะมีความสุข
อืม
่
ได้
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมะมันคืออะไร
ค่ะ
ค่ะ
เออธรรมะคืออะไร
เนาะ
นั่น
รู้ไหม
ทำไมอาจารย์ยอมแลกขนาดนี้
สิคะ
เออธรรมะคืออะไร
ธรรมชาติ
อ่าธรรมชาติแล้วธรรมชาติคืออะไร
เออ
ธรรมชาติคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราไม่ปรุงแต่ง
เอ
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 ตอบได้ด
โอ้นี่ชักเริ่มเข้ากันแล้วนะเออชักแล้วจ้ะ
ี ตอบได้ดี
เขาบอกธรรมะคือธรรมชาติ
ค่ะ
ธรรมชาติคือความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆ
อืม
อืม
ความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆคืออะไร
อืม
มะม่วงออกรูปเป็นมะม่วงทุเรียนออกรูปเป็นทุเรียนมะพร้าวออกรูปเป็นมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ
เคยเห็นมะพร้าวต้นไหนไม่ออกรูปเป็นทุเรียน
เออ
ไม่มีหรอกครับเขาต้องเป็นงั้นใช่ไหม
ยังไม่เคยค่ะ
ค่ะ
มนุษย์ทุกคนในโลกนี้ก็เหมือนกัน
อืม
นะคนคนนี้ก็เป็นอย่างนั้นคนคนนั้นก็เป็นอย่างนั้นคนคนนั้นนะคนนี้คนดีคนนั้นคนชั่วคนนั้นพูดมากคนนี้พูดน้อยแต่ละคนก็เป็นงั้นนะ
เออ เออ อ่า
ตามบุญตามกรรมของเขา
ค่ะ
ค่ะ
แต่มนุษย์เห็นคนนี้อยากให้เหมือนคนโน้นเห็นคนโน้นอยากให้เหมือนคนเนี้ย
อืม ค่ะ
นี่
ถ้าอยากแบบนี้เหมือนเหมือนเห็นมะม่วงแล้วอยากให้มันออกลูกเป็นทุเรียน
เออ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได
ไม่ได้
้
เนี่ยเพราะฉะนั้นมะม่วงต้องเป็นมะม่วงทุเรียนต้องเป็นทุเรียน
โอ้มันเลยทุกข์เนาะ อ๋
ค่ะ
เนี่ยลบบูชาสุภัตโตถึงสอนเราว่า
อ
มนุษย์เราที่เป็นทุกข์ทุกวันเนี่ยเพราะเห็นเป็ดแล้วอยากให้มันเป็นไก่
ค่ะ
เห็นไก่แล้วอยากให้เป็นเป็ด
อืม
อ๋อ
ค่ะ
มันไม่เป็นหรอกเป็ดมันต้องเป็นเป็ดไก่มันเป็นไก่ทุกอย่างมองโลกตามความเป็นจริงของมันชีวิตไม่ทุกข์
อื
นี
ค่ะ
ที่เราเป็น่ทุกข์เพราะอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีผู้หญิงเราเนี่ยอยากให้สามีเป็นอย่างนั้นอยากให้สามีเป็นอย่างนี้
ม
ฮะ
ไม่เป็นหรอกเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นแหละ
น่า
อืม
ก่อนจะแต่งงานก็เลือกดีๆซะก่อนเถอะ
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวตอนนี้กำลังบอกหรือหรือว่า
นะ
ทำไมเขาชี้มาที่พี่ไก่อ่ะ
หนู เออนั่นน่ะสิเดี๋ยวนะอาจารย์กำลังฮะค่ะ
แน่ไหม หลายคนเนี่ยคิดผิดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ตะกี้นี่ฟังบอกโอ้แหมทำไมถึงอยากจะมีลูกแล้วเกินนะอย่างนี่ไง
เออ
อ่า
รู้ไหมว่าคนโสดๆเนี่ยนะก็มีความสุขแล้ว
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
นะแต่มีตอนวันนั้นนะฟังพระรูปหนึ่งพูดผมตกใจนะเขาบอกคนโสดเนี่ยตายไปแล้วตกนรก
อ๋อทำไมล่ะคะ
โว้พระไหนเนี่ย
โอ้ ผมฟังนี่ตกนรกเอ๊ะ
ไม่มีอ่ะ
มีพระไตรปิฎกเล่มไหนพอตายไปแล้วตกนรก
เออนั่นน่ะสิ ค่ะ
อืม
แต่พอพูดอีกมาประโยคนึงถึงบางอ้อเลย
ค่ะ
ว่า
เขาบอกถ้าเบื่อคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยมันตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตายเลยครับ
นะ
เออ
ฟังให้จบก่อน
เออ
โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
เออ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นคนที่ไม่แต่งงานเนี่ยนะอย่าเป็นทุกข์เพราะแต่งไม่คนไม่แต่งงานได้ดีอยู่แล้วเพราะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
บรรลุธรรมได้ดีกว่าคนที่แต่งงาน
อ่า ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกรรมมีน้อย
ค่ะ
เออ
ผัวเราคือกรรมของเรา
ค่ะ
คือกรรมเลยเหรอคะ
ลูกเราคือกรรมของเรา
เหรอคะ
อืม
ใช่สิเนี่ยคนที่มีกรรมน้อยเขาเลยเกิดมาไม่มีสามีไง
โอ้
อ๋อ
เออคนที่มีมีสามีมาถึงบอกโอ้โชคดีเพราะเรากรรมน้อย
อ๋อ
อ่า
ถ้าเกิดมีสามีก็ต้องมาใช้กรรมก็สามีไง
อ๋อ อ๋ออาจารย์ไม่มาหาหนูสักสองปีที่แล้วเหรอคะนี่มาบอกตอนนี้หนูมีครบแล้วทั้งหัวทั้งลูกเลยอาจารย์
เห็นไหม
ทำไงล่ะ
อย่าลืมนะถึงแม้ว่าจะมีสามีดีขนาดไหนก็ตามอย่าคิดว่าไม่ทุกข์นะ
ค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ผู้เจ้าบอกแล้วว่ารักอะไรรักมากก็ทุกข์มากรักน้อยก็ทุกข์น้อยไม่รักเลยไม่ทุกข์เลย
อ่า ค่ะ ค่ะ
อืม
สรรพสิ่งในโลกนี้ไม่ใช่มีไว้เพื่อเรารักหรือเราเกลียด
อืม
ค่ะ
แต่มนุษย์เราโง่เราไปรักเราไปเผลอรักเผลอเกลียดเอง
อืม
อืม
รักมากก็ทุกข์มาก
ค่ะ
อืม
เกลียดมากก็ทุกข์มากใช่ไหม
อืม
ห้า
เพราะฉะนั้นจิตเป็นกลางๆเฉยๆมองอะไรทุกอย่างชีวิตจะไม่เป็นทุกข์
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปเผลอรักใครเข้า
อืม
อ๋อ
ยิ่งมีลูก
ฮะ
ค่ะ
ยิ่งมีลูกต่อให้ลูกดีขนาดไหนก็ตามนะสมมติลูกเชื่อฟังพ่อแม่ทุกอย่างเรียนหนังสือเก่งเชื่อฟังแล้วถามว่าถ้าเกิดลูกเราไม่สบายทุกข์ไหมครับ
ค่ะ ถูกค่ะ
ทุกข์แหละลูกถูกรถชนทุกข์ไหมทุกข์
มาก
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีรักเมื่อไหร่จึงมีทุกข์เมื่อนั้น พระเจ้าสอนจึงไม่ผิดเลย
อืม มันเป็นเหมือนห่วงผูกใจเราไว้เลยเนาะ
ถ้าเราเข้าใจ ใช่เลยครับ
นะคะ
นะเราก็ไปผูกยึดติดอย่างเงี้ยแหละครับพอมีสามีก็สามีอยู่ในหัวตลอดสามีไปไหนไปไหนนะ
ค่ะ อืม
จำเลยนะ
มองแต่หนูตลอดเลยอะไรเนี่ยอาจารย์หนูไม่ได้มีปัญหาเลยนะ
นะ นี่
หนูก็มีสามี
ยังไงคะ หนูแค่มีสามีเท่านั้นเอง
พี่นีน่าก็มีนะแหม
เนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดผู้หญิงเนี่ยถ้าเบื่อไปหลงติดสามีตาม
ค่ะ
ค่ะ
ตลอดเลยเนี่ยนะ
ทุกสิ
ทุกนะตายแล้วเกิดไปเป็นอะไรรู้ไหมเป็นชะนีเลยนะ
ปวดหัว เป็นไรฮะ เป็น ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรลูกลองฟังชะนีดูสิ
ค่ะ
พระเจ้าส่งมาเนี่ยเพื่อมาสอนมนุษย์
อ๋อ
เออถ้าเบื่อใครติดยึดมากสามีเป็นนมมีตามจิกตลอดเลยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเกิดมาปัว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 
ฮะ
อ๋อเรียกหาตลอดเวลา
คอยแต่
ใช่สิผมมันยึดติดเขา
ร้องเรียก
ตายละ
ตลอดเนี่ย
เออ
เอาแล้วถ้ามีสามีแล้วทำไงอะคะถ้าอย่างนั้นไม่ต้องตาม
เออ ถ้ามีสามีแล้ว
ค่ะ
ต้องแบ่งหน้าที่กันในเขตชัดเจน
เออ
แน่ในบ้านเป็นหน้าที่ของภรรยานอกบ้านเป็นหน้าที่ของสามีไม่ยุ่งหน้าที่ของสามีเรายุ่งเฉพาะหน้าที่ของเรา
อืม อ่า
นะสามีกลับมาบ้านทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดต่อสามีเราดูแลเอาอาหารการกินเป็นไงพูดจาดีๆให้รักใครก็อยู่กับเราเอง
อ๋อ อ๋อ
กลับ
เนี่ย
อ๋อ
บ้านช้าไม่ขยัน
นะ
มีมีผู้หญิงนู่นนี่ทำไงคะถ้ารู้สึกงี้
อ่า นี่ไปยุ่งนอกบ้านเขาแล้วหน้าที่ของเขาเรื่องนอกบ้านไปยุ่งของเขาเป็นทุกข์นะ
อ้าว อาจารย์คะอาจารย์คะก็สามีไปยุ่งนอกบ้านแล้วจนนอกบ้านมายุ่งในบ้านไงคะวันดีคืนดีมันก็โทรศัพท์มาบอกว่าผัวเธอน่ะเป็นผัวฉันเรียบร้อยแล้ว
ฮะ จริงๆแหละ อ่า
ทำไงคะอย่างนี้
บอกก็ไม่เป็นไรก็นอกบ้านก็ไปทำหน้าที่ของเขานอกบ้านก็ไม่เป็นไร
ค่ะ เอาก็มันไม่
เวลาอยู่ในบ้านทำหน้าที่ของผัวเราใช้ได้แล้ว
เหรอคะ อ๋อ
อยู่บ้านเราเป็นผัวของเราออกนอกบ้านผัวใครไม่รู้ครับอย่างเงี้ยจบเลย
อ๋อ
คิดอย่างเงี้ย
ตกลงให้ตกลงให้ทำใจแบบนี้เหรอคะอาจารย์
อ้าว หน้าที่ของเราปฏิบัติหน้าที่ของสามีเราตอนที่อยู่ในบ้าน
ก็ได้ ค่ะ อาจารย์ได้เลยงั้นเดี๋ยวหนูก็เหมือนกันค่ะอยู่ในบ้านก็เป็นภรรยาเขา
เอาอย่างนี้อ่ะผมยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
อ่ะคุณไก่
ขาค่ะ
ยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
ถ้าปีใหม่ปีนี้เกิดท่านนายกส่งกล่องของขวัญมาให้ในฐานะที่เป็นโอ้พิธีกรสุดยอดของประเทศเลยนะ
เป็นไปไม่ได้
กล่องเบ้อเริ่มเลยกล่องเบ้อเริ่มเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนแกะกล่องของขวัญ
ค่ะ
ลุ้นว่านายกส่งอะไรมาให้จะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหม
มาก
อืม
ใช่
โอ้เปิดที่มือสั่นเลยนะแวบโอ้โหนาฬิกาปลุกเรือนทองอย่างดี
ฮะ อ๋อ
ฝังเพชรมีคนเธอนะไก่นะเรือนนี้ห้าแสนห้าแสนนะนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โอ้คุณไก่เป็นไงบ้างตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่
วันรุ่งขึ้นเอานาฬิกาเรือนเดิมใส่กล่องเดิมหอมเหมือนเดิมปิดโบเหมือนเดิมเป๊ะให้คุณไก่แกะวันที่สองวันที่สองแกะกล่องนี้จะตื่นเต้นไหมครับ
ไม่แล้วรู้แล้วอ่ะ
ไม่ตื่นเต้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
นี่แค่วันที่สองเองนะ
ค่ะ
ไก่ก็ไม่ตื่นเต้นแล้วแล้วจะไปคาดหวังได้ไงให้สามีมาตื่นเต้นกับเราตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายเลยครับ
ค่ะ เอาอาจารย์ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะคะ
อ่ะก็ก็ของ
อาจารย์คะ
นี่ก็ของขวัญมันชิ้นเดิมเข้าใจไหม ต้องรู้จักเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนโบซะบ้างสิ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเวลาอยู่ที่บ้านน่ะอยู่ที่บ้านนะ
โอเค
ค่ะ
ชุดวันเกิดหรืออะไรอย่างนั้น
หัดนุ่งเกงขาสั้น หัดนุ่งเกงขาสั้น
อนุเกงขาสั้นค่ะค่ะ
อ่าใส่เสื้อโนบราซะบ้าง
อ๋ออาจารย์คะ
แล้วเปลี่ยนบรรยากาศไปนะ
อาจารย์รู้ไหมคะทุกวันนี้ที่เขาไปมีข้างนอกเพราะว่าหนูทำอย่างนั้นแหละค่ะ
เนี่ย แสดงว่ายังทำไม่ถึงที่
อ๋อเหรอ
เออ
สามีนี่ถ้าเบื่อจะให้สามีไม่ออกนอกบ้าน ภรรยาต้องทำให้เป็นที่สุดของสามีให้ได้
ยังไงคะอาจารย์
อ๋อ
จำไว้เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยหลักการเนี่ยทำไมมีบุฟเฟ่อาหารบุฟเฟ่
อ่า
หลักการคืออิ่มแล้วกินต่อไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
แน่เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้เขากินอิ่มอยากจะกินอะไรนะ
อืม
อ่า
อยากจะกินส้มเอาส้มให้กิน
ค่ะ
นะอยากจะกินมะม่วงเอามะม่วงให้กิน
ค่ะ
อ่า
แล้วเขาจะไม่กินต่อไม่ใช่
อ๋อ
เออ
บอกว่าเนี่ยอยากกินมะม่วงแต่เอาส้มมาให้กินบอกมะม่วงกับส้มมันก็เหมือนกันนะ
อ๋อเขาไม่อิ่ม
อ๋อ
เขาไม่ชอบกินนะ
อืม
ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เป็นที่สุดของเราให้ได้
ค่ะ อ๋อ
แล้วเขาจะหยุดตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวนะคะอาจารย์คุยไป
งั้นต้องมีรักแบบบุฟเฟ่ต์จบ
คุยไปคุยมาจากเรื่องธรรมะมันเริ่มกลายเป็นเรื่องผัวเมียรีเขียใจค่ะและที่สำคัญนะคะตอนนี้คุณผู้ชมคิดว่าสามีหนูนอกมากไม่เลยค่ะปกติมากเราคุยกันเป็นสนุกสนานนะคะ
เออ
เออเนี่ย
สามีหนูปกติ
ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะถ้าเบื่อเกิดถ้าเบื่อทำทุกอย่างเนี่ยให้ในบ้านดีเนี่ยทุกอย่างดีหมดธรรมะไม่ดีไงครับ
มาก ค่ะ อ๋อ เป็นไงฮะ
ธรรมะดีทุกอย่างธรรมะทำให้ครอบครัวมีความสุขทำให้ทุกอย่างมีความสุขได้
ค่ะ
ธรรมะสามารถจะทำให้นะสอนลูกลูกเป็นคนดีได้
ค่ะ
อืม
ตะกี้นี้บอกว่าตะกี้นี้เห็นตะกี้เรื่องพูดนะเรื่องสอนทำไงให้ลูกเป็นคนดี
ค่ะ
ธรรมะนี่ทำให้คนดีธรรมะทำให้คนไม่ทะเลาะกัน
อืมยังไงยังไงฮะ
เพราะอะไรรู้ไหม นั้นเดี๋ยวผมเคยตัดกับข้าราชการกระทรวงยุติธรรมบอกว่านี่แหละทุกอย่างกระทรวงเธอเนี่ยยุติธรรมมันบอกในตัวแล้ว
อ่า
ว่าทุกอย่างจะยุติได้ด้วยธรรมะ
อ๋
เออ
เห็นไหม
อ
ธรรมะเนี่ยทำให้คนเลิกทะเลาะกัน
เออจริงน
เพราะฉะนั้นถ้าเบื่อท่าน
อืม
ะ
นายกบอกว่าไอ้นี่คนทะเลาะกันมากเอาธรรมะใส่ปุ๊บคนเลิกทะเลาะกันเลยครับ
ค่ะ
อ๋อเข้าใจละโอ
นะอย่างนี้นะแล้วทำไมค้นถึงทะเลาะกัน
อ๋อ
จริงๆถ้าเบื่อเราเข้าใจธรรมชาติตะกี้หนูบอกธรรมชาติดีมากใช่ไหม
ค่ะ
นะธรรมชาติสอนเรานะ
ฮะ
เวลาเราเอาน้ำตั้งทิ้งไว้น้ำเหลยเป็นไอใช่ไหม
อ่า
น้ำเหลยเป็นไอปุ๊บไอน้ำนี่บริสุทธิ์ไหมน้ำที่เหลยเนี่ยบริสุทธิ์ใช่
มาก
อืม
ไหม
ค่ะ
ใช่
สิ่งที่จะลอยได้คือสิ่งที่บริสุทธิ์เท่านั้นปรากฏว่าความเย็นตกมาเป็นฝนพอเม็ดฝนปุ๊บเราก็รองน้ำฝนสมัยก่อนเขามากินเอามาล้างเอามาอาบมาเช็ดถูล้างอาบเช็ดถูปล่อยน้ำไหลไปตามท่อ
อ่า
พอเราเห็นน้ำไหลไปตามท่อเราบอกว่าน้ำเนี่ยมันเป็นไง
ก็ไม่ดีแล้ว
สกปรกใช่ไหมแปลกไหมน้ำเนี่ยยังบริสุทธิ์เหมือนเดิมแต่น้ำเขาได้ทำหน้าที่นะของเขาเอาความสกปรกของมนุษย์ออกไปแต่แปลกที่มนุษย์มองไม่เห็นความสกปรกของตัวเองแล้วบอกว่าน้ำสกปรก
อืม อืม ค่ะ อื
อื
ม
เราเห็นแต่ความชั่วของคนอื่น
ม โอ้โหลึกซึ้ง
เออ
นะเราเห็นแต่ความชั่วของคนอื่นแต่เราไม่เห็นความชั่วของตัวเราเอง
จริง ค่ะ
นะมนุษย์จึงวุ่นวายอย่างเงี้ยทะเลาะเพราะเราชี้แต่คนอื่นไง
อืม
นะแต่ถ้าเกิดมนุษย์กลับมาดูตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองแก้ไขตัวเองเมื่อนั้นน่ะแหละความรักความสามัคคีจึงเกิดขึ้นได้
อ
ค่ะ
ื
นะธรรมะจะทำให้คนเห็นตัวเอง
ม อืม
อืม
โดยเฉพาะเห็นความชั่วและความเลวของตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะต่างคนต่างมาดูตัวเองต่างคนต่างแก้ไขตัวเอง
ค่ะ
นะครับบางทีพ่อแม่ตะกี้บอกเลี้ยงลูกใช่ไหมเลี้ยงลูกนะลูกต้องที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งไม่ใช่เลยครับในหลวงไม่เคยสอนว่าเราต้องสอนให้คนเป็นคนเก่งแต่เน้นให้คนเป็นคนดีต่างหาก
ค่ะ
อืม
เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าเกิดคนดีแล้วมันดีทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
แม่บางคนที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งพอลูกสอบได้สองแม่เครียดเลยนะ ท่านจำได้ไหม
อืม
เด็กโดดตึกตายธรรมศาสตร์เด็กเรียนสามกว่าสองปีซ้อนตายทั้งคู่
ค่ะ เออ
เด็กจุฬาสามจุดแปดโดดตึกตายแพทย์ไม่โดนปีห้าฆ่าตัวตายเด็กดีทั้งนั้นนะครับที่ฆ่าตัวตาย
อืม อืม เก่งทั้งนั้น
เคยเห็นเด็กช่างกลโดดตึกตายมีไหม
อืม
เออไม่มี
แหม
นะพวกนี้นะเวลาเหยียบเท้าเพื่อนขอโทษเพื่อนไม่เป็นเวลาเหยียบ
ช่างคิด
เออ
เท้าเพื่อนปุ๊บกูนึกว่าเหยียบตีนหมา
เออ
ไปเหยียบตีนเพื่อนนี่เหยียบตีนหมาไอ้คนที่ถูกเหยียบตีนบอกไม่เป็นไรกูนึกว่าหมาเหยียบตีนอ่ะสรุป
ค่ะ เออ
หมาทั้งคู่
เออ
ไอ้ลูกบ้านนี้สอบดีสองแม่เครียดแทบตายข้างบ้านประกาศผมเฮ้
เออ
นักข่าวสัมภาษณ์ลูกสอบที่ที่หนึ่งเฮ้ขนาดนี้ไม่ใช่หรอกครับอ้าวได้ที่เท่าไหร่ห้าสิบเก้า
เออ ทำไม
อืม
อะไรห้าสิบเก้าเฮ้ขนาดนี้ใช่สิครับปกติได้ที่หกสิบฮะ
เฮอ่ะ อ๋อ
นี่มันแม่หนูนี่มันแม่หนู
ที่สองเครียดทั้งบ้าน
นี่มันแม่หนู
เออ เออ
เออ
ที่ที่ห้าสิบเก้าหัวรอทำไมคนเรามาเลยจะคิดนะ
ค่ะ
นี่
แล้วแม่บางคนนะใช่ไหมแม่หนูใช่ไหม
นี่มันแม่หนู ตกสี่ตัวนั่งแท้โต๊ะโรงเรียนเลยไม่รู้จะบอกแม่ไงแบบไม่เป็นไรปีแล้วหก
เออ เออแล้วแต่ความคาดหวังเนาะ
ลูก ลูกผมสอบพอได้
เออ
ค่ะ
คะแนนไม่ดีปุ๊บเขาเสียใจนะ
เออ
เออ
พ่อแม่จะไปเค้นกับลูกนะผมบอกกับลูกผมว่าไงลูกไม่ต้องไปเสียใจอะไรเลยการที่ลูกได้คะแนนไม่ดีไม่ใช่แปลว่าลูกเป็นคนไม่ดี
เออ
อืม
เพียงแต่ลูกอ่านหนังสือไม่ตรงกับข้อสอบเขาเท่านั้น
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
มันง่ายนิดเดียวคิดใหม่ให้
อ
อ๋อ
ดี
อ่า
ค่ะคุณหมอคะ
พ่อไม่ต้องการลูกได้ที่เท่าไหร่ไม่เป็นไรลูกเป็นลูกที่ดีของพ่อพ่อ
ค่ะ ค่ะ
เออ
พอใจแล้ว
ค่ะ
นี
สอนลู่กต้องอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แม่บางคนต้องที่หนึ่งต้องเข้าแพทย์เข้าแพทย์เข้าแพทย์
ค่ะ
ลูกใจที่หนึ่งลูกใจเข้าแพทย์เวลาแม่เรียนตกตกหล่นหล่นตกตกหล่น
อ่า
เออ
ตลอดเออ
เออ
ทำไมเวลาลูกใจได้ที่หนึ่งอย่างนี้ไง
คุณหมอคะ
อืม
ค่ะ
ขออนุญาตคำถามต่อไปค่ะคุณหมอหายใจทางด้านไหนคะ
เออ
ไม่ใช่
ฮะเอาไม่ใช่เหรออ๋อโอเค
ไม่ใช่นี่ผ่านผ่านเรื่องเรียนไปแล้วเอาเรื่อง
อ้าว อ่า
เออเออใช่ใช่
แบบเงินเงินทองทองเลย
คุณหมอมาคุณหมอมาคุยเรื่องธรรมะให้คุณหมอคุยให้เต็มที่
ค่ะค่ะ ไม่เห็นคุยสนุกมากเลยแล้วแบบ
อย่างนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยคนนึกว่า
ค่ะ ค่ะ
ฉันใหญ่แล้วจะไม่ทุกข์
เอ
ค่ะ
นะธรรมะเนี่ยถึงใหญ่ขนาดไหนนะใหญ่ขนาดไหนก็เป็นทุกข์
อค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ต่อให้เป็นนายกก็เป็นทุกข์
โอ้
อ่าท่านว่าท่านนายกเราเป็นทุกข์ไหม
อ๋อ
มากค่ะ
ฮะท่านเป็นคนดีไหมดีนะ
ภาระรับผิดชอบเยอะแยะอืม
ค่ะ
ดีทำไมคนดีเป็นทุกข์
ค่ะ
เห็นไหมใหญ่ก็เป็นทุกข์เล็กก็เป็นทุกข์รวยก็เป็นทุกข์ไม่รวยก็เป็นทุกข์คนดีก็ยังเป็นทุกข์เลย
ค่ะ
ค่ะ
เออทำไมคนดีเป็นทุกข์อ่ะ
เป็นทุกข์
อืม
เออสงสัยไหมว่าทำไมคนดีเป็นทุกข์
คุณหมอคะอันนี้เป็นสิ่งที่สงสัยตลอดเวลาเพราะว่ามีคนดีเยอะมากที่เป็นทุกข์
อืม
อืม
เขาทำดีแต่ใจเขาไม่เคยสงบ
เออ
อันนี้จะยังไง
ทำไมคนดีจึงเป็นทุกข์
ยังไง เออ
เพราะอะไรครับเพราะคนดีส่วนใหญ่ติดดี
อืม
อ๋
อืม
ติดดีคืออะไรติดดีคือต้องการให้คนอื่นเขาชมว่าเราดี
อ อ๋อค่ะ
เมื่อไรคนอื่นมาว่าเราปุ๊บเมื่อไรเป็นทุกข์ทันทีเลย
อ่า
เพราะเราไม่เข้าใจสัจธรรม
อื
อืม
ไม่เข้าใจสัจธรรมคนดีคิดว่าเราทำดีแล้วคนอื่นต้องชม
ม อืม
ไม่ใช่ นั่นในหลักสัจธรรมไม่ใช่บอกอย่างนั้น
ห้า
อืม
ต่อให้เราทำดียังไงก็ตามมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยจะรู้สึกกับเราสามอย่างเสมอ
ห้า
ค่ะ
นะคนไหนเห็นด้วยกับเราจะชมว่าเราดี
ค่ะ
อืม
คนไหนไม่เห็นด้วยกับเราต่อให้ดียังไงเขาก็ตามเขาว่าว่าเราไม่ดี
ค่ะ
อืม
คนไหนไม่ได้ประโยชน์ไม่เสียประโยชน์เขาเฉยๆ
ค่ะ
อย่าไปว่าคนอื่นเขานะ
อ๋อ
เราก็เหมือนกัน
อ่าใช่
นะเวลาซักผ้าตากผ้าตอนเช้าเห็นพระอาทิตย์ขึ้นชอบไหมครับ
ค่ะ
แม่เหยียดเยี่ยมจริงๆชอบพระอาทิตย์
ตามคาด
อ่า
ตอนบ่ายไปเยี่ยมญาติเดินตากแดดสามชั่วโมงชอบพระอาทิตย์ไหมครับ
อ่า อ่า ไม่ละ
เริ่มเหล่พระอาทิตย์แล้วทำไมแดดอย่างนี้เออทำไม
อืม อืม
ร้อน
ว่าแดดกันอ้าว
ร้อน
ทั้งทั้งที่พระอาทิตย์ก็ดีเหมือนเดิมตอนเช้าแต่ไม่ถูกใจเราตอนบ่ายเรา
เออ
ค่ะ
ด่าพระอาทิตย์แหละแต่ถ้าเบื่อเรานั่งห้องแอร์อย่างนี้ทั้งวันตั้งเช้าถึงเย็นเราเคยสนใจไหมพระอาทิตย์ร้อนหรือเย็น
อืม อืม ไม่
ไม่
เราก็ไม่สนใจ
แคร์ เออ
เรายังรู้สึกกับพระอาทิตย์สามอย่างอย่างไร
อื
คนทั้งโลกนี้ก็รู้สึกกับเราสามอย่างอย่างนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ม
เปรียบเทียบเห็นภาพมาก
นะ
จริงจริง
อืม
เคยเห็นพระอาทิตย์ที่ไหนน้อยใจคนไหม
นะ
เอ้ยวันนี้คนไทยด่าเยอะเหลือเกินขึ้นสายสักวันนึงมีไหมไม่มีนะแม้ด่าทั่วประเทศเลยไม่ขึ้นแม่งเลยดีกว่าวะ วันนี้เมฆมากบอกก็เยอะขึ้นไปก็มองไม่เห็นกูจอแค่หัวเขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บโผล่ไม่มีหรอก
ยังไงเราก็ต้องพึ่งพระอาทิตย์
เออ เช้าขึ้นเย็นตกเช้าขึ้นเย็นตกใช่ไหม
ชอบใหญ่เลย ไม่เคยฟัง
เออนี่ไง
ชอบดีจัง
นี่ ผมเนี่ยนะ
ชอบ
ค่ะ
นะตอนนั้นเป็นผอใหม่ๆนึกโอ้ยถ้าเบื่อเราเป็นผอที่ดีจะมา
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ทำงานแต่เช้าเลยนะ
อ่า
นะดูพัฒนาโรงพยาบาลสุดยอดแล้วจะกลับตอนเย็นเซ็นแฟ้มทั้งหมดหกโมงทุ่มหนึ่งเราถึงจะกลับ
อืม
ถ้าทำดีขนาดนี้ลูกน้องต้องชม
ห้า
อืม
เราคิดเองครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ความจริงไม่ใช่เพราะเราไม่รู้สัจธรรมไง
เออ ใช
ค่ะ
ไอ้คนขยันจะบอกว่าไงโอ้ผอมาใหม่สุดยอดแก
่ ค่ะ
ค่ะ
ขยันนะทำงานแต่เช้าเลยนะอู้ทั้งวันเลยดูแล้วก็จะเซ็นแฟ้มเสร็จอู้ทุ่มหนึ่งแกเสียสละเพื่อจะกลับได้
อืมอืมอืม
นี่คนขยันใช่ไหม
เออ
คนขยัน
ใช่
แล้วคนขี้เกียจมันจะพูดว่าไง
บอกว่าไงฮะ
ยังไงคะ
ไอ้ผอนี่มาใหม่กูว่าแม่งเพี้ยนว่ะ
เออ
เออขึ้นอะไรแต่เช้าวะกูยังไม่ทำงานเลยไม่มาแล้วแต่เช้าเนี่ยแหกกีตาแล้วทำอะไรกันตั้งหนามาทางโรงพยาบาลไอ้หนุ่มมาทำเนี่ยกูเหนื่อยทั้งวันเลยนะ
เออ
เออ
ค่ะ
แล้วตอนเย็นแม่งไม่ยอมกลับบ้านดูสิเออหกโมงทุ่มหนึ่งมันยังไม่ยอมกลับอีกนะ
เออ แล้วไม่รู้วันทั้งวันทำอะไรมาเซ็นแฟ้มมาตอนกลางคืนเออ
จะกลับบ้าน เออดูสิครับเห็นไหมนี่ฮะนี่ไอ้คนขี้เกียจ
จริง อ่า
ค่ะ
และคนที่เฉยๆเป็นไงจะมาเช้ามาเย็นเชื่อมันกูไม่สนใจกูเดินเข้ามาดีกว่า
เออ
นี่ฮะมนุษย์ทั้งโลกนี้ก็รู้สึกกับเราสามอย่าง
ห้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเป็นคนดีต้องเชื่อมั่นในความดีที่เราทำ
า
อื
เย้า
เออ
ม
ฝากเอาปากเราไปฝากเขาคนอื่นเขาไม่ได้หรอก
ใช่
เออ
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ดีแสนดีก็ด่าได้
อ่า
อืม
ชั่วแสนชั่วก็ชมได้จะเอาอะไรก็ปากมนุษย์
ค่ะ อืม
เออ
ลิ้นไม่มีกระดูก
อืม
นะผมยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ค่ะ
นะมี เทวดา
ค่ะ
ต้องการวัดจิตใจมนุษย์ว่ามนุษย์เป็นยังไง
อืม
ค่ะ
วันหนึ่งก็เนรมิตมาตัวหนึ่งสีนินดำสนิทเข้ามาในบ้านมาเนรมิตน่ะสวยขนาดไหนใช่ไหมโอ้ชาวบ้านมารุมโอ้มาตัวนี้สุดยอดจริงๆสีนินดำสนิท
เออ
ค่ะ
เยี่ยมจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องตามอาชาทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวอะขาไม่ด่างเอ๊ะพินบอกโอ้อุตส่าห์เนรมิตมาดีแล้วมันยังว่าได้ว่าขาไม่ด่าง
โอ้ไม่ด่าง
ก็เนรมิตขาด่างชึ่งใส่เข้าไป
อ่า
เอาละคราวนี้ไม่มีใครว่าแน่นอนพอก็ไปหมู่บ้านที่สองฉบับอูมาตัวนี้สุดยอดจริงๆสีนินดำสนิทดูนะขาก็ด่างด้วยนะแต่เสียอย่างเดียวอะ
ค่ะ
หางไม่ดอก
อ๋อ
อ๋อ
เองจะหาวหน้าเอาหางดอกอีกเอาตามใจเองก็ได้เอาปึ้งหางดอกเลยใส่เข้าไปข่าวนี้ไม่มีใครว่าแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ดีขนาดนี้แล้วนี่ก็ไปหมู่บ้านที่สามชาวบ้านโอ้โหมาตรงนี้สุดยอดจริงๆดูสิสีนินน้ำสักนิดขาก็ด่างหางก็ดอก
เออ
แต่เสียอย่างเดียวอ่ะหน้ามันไม่เด่น
เออเป็นไงคะ
เองเจ้าหน้าแดนอีกแล้วอ้าว
เออ
นี่แน่ด้านอีกนะเอา
เออ
ปึ้งหน้าแดนข่าวนี้เองไม่ติแน่นอนก็ไปหมู่บ้านหนึ่งชาวบ้านมารุมบอกโอ้มานี่สุดยอดจริงๆดูสิสีนินดำสีขาก็ด่างหางก็ดอกแถมหน้ายังแดนเลยนะแต่เสียอย่างเดียวว่ะมันไม่แด่นเป็นรูปใบโพอ้าว
เออ ค่ะ อ๋อ
แด่นเจ้าแด่นเป็นรูปใบโพอีกเอาพีนเอาตามใจมึงปึ้งแด่นเป็นรูปใบโพข่าวนี้คงไม่มีใครว่าแน่นอนโคไปหมู่บ้านหนึ่งชาวบ้านมารุมโอ้โหมาตัวนี้สวยจริงๆถูกต้องตามอาชาเราทุกอย่างดูสิขาก็ด่างหางก็ดอกแถมหน้ายังแดนเลยนะแถมเด่นเป็นรูปใบโพด้วย
เออ
แต่เสียอย่างเดียวอ่ะมันไม่ด่างทั้งตัว
อ๋อ
พี่บอกโอ้พอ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 
ค่ะ
คืนกูเชื่อพวกมึงมาเกวียนมาขี้เรือนแน่นอน อุตส่าห์เนี่ยอุตส่าห์เนรมิตมาดีแม่
อ่า
ค่ะ
มึงติได้เป็นมาขี้เรือน
ค่ะ
เอาอะไรก็ปากมนุษย์
ใช
จริง
นะ
่
ค่ะ
เขาถูกใจเขาก็ชมเขาไม่ถูกใจเขาก็ด่า
ค่ะ ค่ะแหมฟังคุณหมอนี่สนุกสนานมากๆเลยช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะคุณหมอยัง
ก็ไม่ใช่ไหม เออ
อ๋อ
อยู่กับเราแต่ปิดท้ายช่วงนี้นิดนึงนะคะ
อ๋อเหรอ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีคุณผู้ชมฝากมาถามเป็นคุณแม่ด้วย
ครับ
บอกคุณหมอคะจะทำยังไงโดยการใช้ธรรมะให้ลูกของดิฉันได้เป็นคนดีและเรียนเก่งทำยังไง
โอ้สุดยอดสุดยอดเลยอ่ะครับ
คุณหมอช่วยปิดท้ายนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยลูกเป็นคนดีดียังไงรู้ไหมจริงๆผมไม่ไปยายอบรมเด็กภาคใต้มาหมื่นคนทำวิจัยเลยนะไม่ใช่ธรรมดาทำวิจัยเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วนะทางใต้บอกว่าเด็กสัมภาษณ์บอกว่าผมประทับใจเรื่องกตัญญู
อืม
ถามว่าทำไมลูกประทับใจเรื่องกตัญญูเด็กตอบว่าถ้าลูกรักพ่อรักแม่จะไม่ทำชั่วทุกชนิด
อื
อ๋อนี่
ม
ถ้าลูกรักพ่อรักแม่ไม่ทำชั่วทุกชนิดนั้นทำยังไงให้ลูกเป็นคนดีต้องให้เป็นลูกเป็นคนกตัญญู
อ๋อ
และผมมีวิธีการผมบอกถ้าให้ผมอบรมเด็กวันนี้จบวันนี้ก็ดีวันนี้
อ๋อ
อบรมวันนี้ดีวันนี้เด็กทะเลาะกันเนี่ยอบรมวันนี้ก็ดีวันนี้
อ๋อ ค่ะ
แน่เพราะฉะนั้นเปลี่ยนความคิดชีวิตจึงเปลี่ยนไม่เปลี่ยนความคิดชีวิตไม่เปลี่ยน
อ่า
แล้วจริงๆ
หลักๆถ้าอยากจะทำให้ลูกเป็นคนดีจะต้องทำให้ลูกเนี่ยรักพ่อแม่นั่นเอง
มี รักพ่อรักแม่กตัญญู
โหคุณผู้ชมคะดีมากๆเลยเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามีคลิปตัวอย่างการบรรยายของคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องความกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่สักครู่เดียวเดี๋ยวพบกันค่ะ
ค่ะ
คนชอบนินทาคือคนที่ชอบกินของเน่า ถ้าเราร่วมผสมโรงไปกับเขา แสดงว่าเราเองก็ชอบกินของเน่าไม่เบาเหมือนกัน ท่านพุทธทาสภิกขุ